หก หกโมงห้านาทีพี่น้อง สวัสดียามเช้า หกโมงห้านาที เสียง นกเสียงไก่ เย็น หมอกลงยามเช้า จะเป็นวันที่จะไปส่งครอบครัวลูกแปด เออ ยังบ่ได้ลุกกันบ่สู โอ้ มันเปิดเพลงเสย ปิดดูเพลงนะ โอ้ย อารมณ์ดีเนาะสูเนาะ สิได้เมื่อบ้าน ไม่ใช่มันนอนกันจั่งใดนี่นะ <coughs>
สวัสดีจ้า
ยังมืดอยู่ เล็กตะเล็บนี่คือเอาเด้อนี่ ให้มัน
นั่งเจ๊
เออ ให้มันนอนรถ เดี๋ยวมันก็ลุกดอก ให้มันนอน
อีน้อยนะ
มาเพิ่นก่อน มาเบิ่งความหยังดู อืม
แม่ไปละ เออ
หน้าชื่อหน้าบ้านเนาะสิได้กลับบ้านมาหำน้อยหำใหญ่
อืม ไม่ใหญ่ก็จะมาแซวใคร
ไปชูยังนอนอยู่สู
แม่พูดได้น้อยนะบ่
เอาละซุนก็มัน เอเชีย
เออ
น่ะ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 ขนาวเสือแขนยาว
เออเสือกันยาวบ่บ่อยาก
มาเขตแบบนะอันนั้นเสือมันจะงาม
อย่าไปจังซั่นมาแล้วเสียงาน
แฮปปี้ไปปลุกมันออกมามันแม่
อยู่ไส
อยู่ในเฮากับหัว
น้ำมุ้งแม่กับเพน
เออขานอนพุ
อืม
ไปตันเอา
แต่จะได้บัดนี้ลูกค้าบ่เมื่อนำ เอาลูกแปบ กล้าปลาบ่
ตอนนี้เดินต้นไห้
หึ
เดินต้นไห้
ยานหาย มันน่าสิหายนะ บ้าบ้า
เอฟซีว่า ยันแต่พ่อแม่มันบ่กล้าปาซั่น
มาดิไปลงเอาเพื่อน
ลงมาเดี๋ยวนี้ เอิ้นด่าลูก
ไพ่สิเมื่อไร
อืม
เออ
<laughs> เธอ เอาละซุน ไปอุ้มเอาไหมพอลูกแปด
ดูมันดู
ไปอุ้มเอา
ฟังอีกอีก อืมมันเริ่มตื่น ยุกิเนี่ยมันขี่รถไถเมื่อยุกิ
มันเปิดน้ำเห็นยังนะ
ซุนล้างหน้าอะไรนี่ เออจกอ่ะกีตาร์
เออเอาลงมานั่งพี่
เออมันมีแต่เปิดล้างนี่เลย
สาย
เนี่ย
อืม อืม
ใช่เป็นไงมันลูกจ้าบ่
อืม
อีเฮาเมื่อสิเมื่อมาได้จังกันได้เขามานอนอยู่ฮะ
เลยถามถามกินมึงสิน้ำประเทศมานั่ง
หาวไปแบ่งไว้
มัน
มันบ่อยากเมื่อบ่
มันนอนในประเทศมันอุ่นมันบ่อยาก
<laughs>
นั่งมึงสิน้ำประเทศ
ไปหาล่างหน้าบักอันนี้ ลูกเก้าลูกสิบนี่ไปแม่ มึงเปิดยังไว้นั่นเปิดหน้าบ่ ฮะ ไปเบิงไปเบิง มาลูกแล้วบักเวียน่ะ ฮะ
ไปสองหัวถูกไหม
เอาสว่าบักโน่เมื่อบ้าน
โอ้ยฟังด้วยเพียง รถไฟ มาเบิ่งดูเป็นไง
นางงามนี่บอกเลขแล้วเพราะว่า จะมาข้างอีดีดบ่ อืม
นี่สอบเสือผามาได้ใจเลย
หัวพักเป็นหัวพักก็ไปกระสอบเนาะ
เออพวกพากันไปสอบ
สองสอบพู้นนะหัวผัก
สอบหนึ่งพันบ่
คุณป้าเหมาให้หัวผักน่ะ
ขอบคุณป้าด้วยจ้า
ขอบคุณคุณป้าหลายหลายเด้อที่เหมาหัวผักให้ลูกแปด ให้เขาเมือกินเมืออาบ สิได้เมือกินเมืออาบคักคักเนาะสู
ปึ๊บกับปนี้ สองกับปนี้ได้เบิด
เนาะมันบุโป่งดงดงมาละก็เป็นนั่น
แม่นเบิดยังบ่มีสอบเขาได้เขาได้พันมา
นึกว่ากระสอบข้าว
อยู่เทิงกันลงมาเบิดแล้วบ่อยู่เทิงลงมาเบิดแล้ว
สอบเขาจะเต็มไงพวก มีแต่เสื้อผ้าจะครับที่บ่เบิด
จะได้ฮอดสมอกสมเมอเมื่อกินเนาะ
ล้างซัมเมอร์เนาะ
เออ
ล้างเสื้อผ้า เจ๊ชุบนี้
เออ
เกิบอยู่ไส
ตัวไหนเหรอเกิด
ฮะ
จอดอยู่ในในนะไปเอ้า
ไปเอาเกิบน่ะ
กระสานยังอยู่ในยังบ่ได้เอามา
ฟางก็เต็ม
มันสิใช้รถใหญ่บ่กระสาน อืม คนเขาแม่นว่าเขาแม่ว่าบ่เมื่อส่งนั่นเมื่อ
พี่น้องบ่แม่นว่าอั่นอันนั้นใด ผู้เมียน่ะรดสวนเลย ให้เขานั่งซื่อซื่อสิถ่ายคลิปเขา เขาซักเขาก็เข้าสวนแล้วนี่
เออเขาตื่นมาเขาเป็นเรียกจะได้บ่วันสละสละเขา
เออ
แต่มึงมา
ไปรดต้นไม้ให้ลุงหน่อยเด้อ
เออ เออ
ต้นชมพู่นะทางในนี่
อ้าว
เอาถังน่ะ
อืม
ลูกเก้า
เอาไหม
ไม่ไหวไหม อีแม่สอนมายืนเว้าอยู่พี้
เรา
ไปเป็นไง
ยืนเว้าพื้นเขาก็เว้าพื้นเขาให้มันได้ยินโลด
โอ้ยรอบพื้นขาได้รู้จักเอาตื่นรู้จักเวียกจักงานตื่นมาละซากสละเขาสวนว่านี่ไม่ใหญ่ลุกมาละเขาเขาสวน อืม
ของซุ่มเสือผ้าให้ย่าเจ้า
ดาราคุณป้านี่
อืม
สูเฮ็ดหยังสู
อีหลาได้ยืนน้ำประ
เซิญสูล้างหน้าแปรงฟันเด้อตื่นมาแล้วเด้อ
นอนในประเทศอุ่นบ่ อืมบ่ได้หนาว
ปล่อยเฮาใส่ประเทศ
บ่ได้ปล่อยใส่บ่เฮา
อ้าว <laughs>
<laughs> เออ
เอเชีย
ใช่อีใหญ่เนี่ย
ขอให้ป้าลุงถูกเด้อ
โดย
เลขที่บอกนะ
ขอให้ สุขแสนต้นแม่นให้ให้ป้าพอลุง
อืม
ไม่ใหญ่
ปล่อยปล่อย
ไม่ใหญ่คืออืม
ปล่อยปล่อยลงมาลงมา
ก็ช่างมัน
อืมมันเคยได้กินเด้มันหยาม อืมแล้วบอกมึงอะนอนอยู่น้ำประเทศ
กวดน้ำ
เป็นฮอดประเทศ
บ่อยากเมือติ
จะไปเทลงมาหายน้ำ
บ่อยากเมื่อบ่น่ะลุงถามบ่อยากเมื่อติ
บ่แฮปปี้ แล้วการสู้มัน มันได้สิอยากเมือทุกข์เมือยากเนาะ
<laughs> เมื่อพูดไปแล้ว
อืม
เออเจ้าได้ประเทศหนาวกับบ่หนาวนอนในนี่หนาวบ่ น่ะนอน
โอ้ยอย่าสุมาเว้าสิหนาวหยังในนี่ก็เอาผ้าลง
น้าจะมืดแล้วแม่มันจะปิดไพ่ห้อง
<coughs> หึ
เมื่อก่อนนะบ่ปิดภายนอน มันหอน
อืม มันมันฮ้อน
แม่นบ่
ปิดนอนก็สิเป็นหยัง
ได้
บ่ที่ให้เขาเปิดนอนน่ะ เราย้านยุงจั่งว่า ยุงกินแขนอีนั่นใส่เบิ่งหั้น
อ่า บ่ยุ่งเด้
เบิ่ง
เราอะ
ในแขนมันข้างนี้แหละนี่
เราอะขึ้นบ้านน่ะมัน
แม่นบ่ ทางนั้น ทางนี้นี่นี่นี่
เฮ้ยบ่หนาบักหนาบักเวียกมื้อมานอนมื้อ
ทางใน ทางนั้นยังว่าปีนแขนขึ้นมา
ใน
โอ้ย จะแม่นเด
ใช่ไหมบ่
มันก็มันจอมนลืบแล้วบ่จัก
มันยำดึก
มันก็ลืบแล้วเฮ้ยมันก็บ่ตุ่มหมด
<coughs> เออ มันลงมาแล้ว
มันลืบ มันลืบ
รถสวนเลย
แฮปปี้เมื่อบ่ เอา <laughs> เมื่อหรือบ่เมื่อ
แล้วว่า
บ่เมื่อสิอยู่น้ำไห้น่ะ
ประเทศ
อยู่น้ำประเทศ
ประเทศนี้ประเทศกับสิเมืองไทย
ประเทศสิเมื่อไทยไหนสิเมื่อน้ำลาวบ่
ประเทศสิเมือไทยล่ะลูกประเทศสิเมือไทย
อยู่เมืองไทยในประเทศบ่ประเทศเราอยู่ไทยอยู่ได้
เออเมืองไทย
ประเทศสิไปไทย
วันที่ชาไปแล้วก็เมื่อ
ประเทศกับสิมาหาลูกล่ะ
บ่บ่อยากเมื่อ
สิเมื่ออยู่ไทยนำประเทศบ่
เอ้า
นะ
อีมันใจง่ายอีนี่นะ
เออ
ไปชวนมันกรีบ
แต่
อืม
<coughs>
ซุนอยู่บ่
ไปไปทางนั้นมันก็ไป
อยู่ในประเทศ
แต่ว่ากว่า ไผแหน่สิขี่รถไถอะถามจั่งซี้ผู้ใดแหน่สิขี่รถไถ
บ่ได้สิขี่รถไถหันขี่รถไถบ่
จิจูขี่บ่รถไถ
บ่ขี่รถไถได้
ขี่รถยังสามารถรถไถ
เอออีนี่
เออ
อ่า
ขี่ยนต์บ่ อือ
<laughs>
เดี๋ยวบัดจั่งสิให้เขาขึ้นเทียบเบิ่งรถไถเด้ เอาของขึ้นมารถไถแล้วก็ให้เขาขึ้นเทียบเบิ่ง
อ่า
มันสิอยู่ได้ส่ำใดแม่
น้ำพอง
แม่น
มันสินั่งได้ส่ำใด
เกิด
เออ
โอ้ยมันบ่คำใส่ของบ่ตำนั่งบ่ได้
แม่
โดย
ซะปะปากแดงแท้บ่
เดี๋ยว
โอ๊ย กินผัวเบิดคืนบ่
ยังบ่ได้ล้างหน้าล้างตา
บ่ใหญ่ยังบ่ทันล้างหน้าปากยังแดงอยู่
เออ
โอ๊ยส่ำนี้แหละพี่น้อง สิให้เขาเข้าสวนก่อน
อืม ยังบ่ได้ล้างหน้าล้างตาเลย
โอ๊ย ลืมสบายดีป่าลุงนั่นนี่สบาย
เจ็บเมื่อแล้วหัก
อืมสบายดีปะลุงสบายดี
ดีคุณลุงคุณป้า
แฮปปี้
เด้อ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่ต่อยหอยตามพอลูกแปด
อืม
กับบัดนี้มาฮอดนี่ก็สิได้โจ้ไว้ซะก่อนเทื่อหน้าเทื่อ
ค่ะ ยายสอนเฒ่า
เทื่อหน้าจะได้พอกันใหม่ค่ะ